ครับสวัสดีครับครับวันนี้ก็ เรามาเจอกันนะครับอีกครั้งนะครับวันนี้เราก็จะมาอีกหนึ่งสวนนะครับที่ เราลงสารไปแล้วนะครับครบสี่สิบวันนะครับ ตอนนี้ก็ เราจะมาดูกันว่าลงสารไปแล้วสี่สิบวันใบเราเรียบจริงไหมนะครับเราใช้ผลิตภัณฑ์ตามวิธีนะครับที่เราเคยแนะนำนะครับก็หลายๆแปลงพยายามผมก็พยายามจะบอกกับลูกค้าว่าเวลาเราทำคลิปเนี่ยเราก็จะคงไม่ได้ไปแค่แปลงเดียวนะครับเรามีกี่แปลงเนี่ยเราก็จะเวียนเวียนไปเรื่อยๆนะครับให้เกษตรกรรู้ว่าเวลาเราใช้ยาเราเนี่ยแล้วมันดีจริงนะครับอยากให้เกษตรกรเข้ามาดูว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสวนเดียว หรือต้นเดียวนะครับจะได้รู้ว่าเวลาใช้แล้วออกมาเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยมันสำคัญ เวลาเราจะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีความเชื่อมั่นในการลงทุน นะครับแล้วก็ทำแล้วเนี่ยต้องให้ประสบความสำเร็จนะครับแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะฮะทุเรียนสามปีครึ่งนะครับ เราเอาเงินแล้วนะครับ ก็ หลายๆแปลงเนี่ยทำไมถึงมีสามปีครึ่งเยอะนะครับเพราะชุดหลังเนี่ยผมปลูกรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมาอีกเป็นหมื่นต้นนะครับแล้วก็ ปลูก ไปเรื่อยๆนะครับไม่ก็ไม่ได้หยุดเวลาปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกไปทีละพันสองพันไปเรื่อยครับไม่ได้ปลูกทีละร้อยสองร้อย เพราะว่าแนวทางของผมเองเนี่ยผมมีแนวทางผมอยู่แล้ว ผมมีความเชื่อมั่นในตัวผมว่าผมทำแล้วทุเรียนประสบความสำเร็จมิฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ผมจะต้องทำให้ได้เงินเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เป็น อาชีพที่สุจริตนะครับไม่ได้ไปคดโกงใครนะครับแล้วก็ทำให้ถูกวิธีแล้วก็บอกต่อกับเกษตรกรทั่วไปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะฮะว่า วิธีของผมนะครับ ผมทำอะไรบ้างนะครับอ่าวันนี้เรามาดูกันนะครับทุเรียนสาม
อันนี้ต้นทุเรียนกี่ปีครับป๋า
อันนี้ทุเรียนอยู่ที่สามปีครึ่งนะครับ
สามปีครึ่ง อันนี้ทำสารไปแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ทำสารเรียบร้อยครับ
ทำสารเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็จะเป็น สวนอ่าริมเขื่อนเนาะ
ครับผม ก็นี่บรรยากาศ
ฮะ ใช่น้ำดีมาก
ครับผม
นะครับบรรยากาศดีครับน้ำดี
ป๋าป๋าบอกหลายครั้งแล้วว่าเอ่อปลูกทุเรียนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ
น้ำ
น้ำ
นะครับ
ครับผมถ้าน้ำดีทุเรียนก็ดีด้วย
นะฮะ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่มีน้ำเนี่ยเราปลูกในทุกที่มิฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ถ้าเราจะทำเกษตรกรรมนะครับเราต้อง ดูแหล่งน้ำเป็นหลักเลยเพราะตอนนี้ก็
อ่า
เป็นที่แห้งแล้งไปทั่วครับเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย ฝนจะไม่ค่อยตกมิฉะนั้นแหล่งน้ำเนี่ยต้องมาที่หนึ่งก่อนเลยครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำทุเรียนนะครับ
อ่าฮะ
อ่าให้ประสบความสำเร็จนะครับมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยาก อันนี้ทุเรียนสามปีครึ่งตอนนี้ก็เริ่ม
ครับผม
อ่าเริ่มจะเห็น ทำสารมาได้ครบ
อันนี้
สี่สิบวัน
อันนี้เอาลูกปีแรกใช่ไหมครับ
อันนี้ปีแรกเลยครับยังไม่เคยมีลูกเลยนะครับ
เอาลูกปีแรกครับ อ๋อ
วิธีการทำเนี่ยเราก็ ทำตามแบบฉบับของเราเลยนะครับ
ครับผม
ฝังซอมบี้นะครับฉีดชุดเร่งรากกระชากใบ พอทำใบมาได้สวยๆเนี่ยเราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ
อ่า
ตั้งแต่ปีแรกนะปีปีสองปีครึ่งนะครับเราก็จะ ตัดแต่งกิ่ง อ่าเกษตรกรจะเห็นว่ากิ่งของผมเนี่ย จะเอากิ่งไว้ที่เอาลูกเลยเลยนะเราจะเอากิ่งไว้ใหญ่มาก นะครับสามปีครึ่งเนี่ย เหมือนกับทุเรียนสี่ห้าปีอะพูดง่ายนะครับ
ใช่ครับ
เพราะเราตัดแต่งกิ่งกิ่งให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็เอากิ่งที่ใช้ได้เลยนะครับมิฉะนั้นเนี่ย สามปีครึ่งเนี่ย อ่ามีโอกาสที่จะเก็บลูกไว้ได้เยอะมากนะครับถ้าใบสวยใบสมบูรณ์ นะครับโอกาสที่จะเก็บลูกได้เลย อย่างเงี้ยต้นขนาดนี้ก็ สามปีครึ่งเนี่ยทำเงินได้ต้นเป็นหมื่นนะ
อื
นะครับไม่ธรรมดาเลยสิบต้นแสนครับ
ม อัน อันนี้ก็เฉลี่ยน่าจะประมาณสิบ สิบนิดๆสิบกว่าลูก
ใช่ตอนนี้โดยทั่วไปนะครับ เขตเนี่ยจะเป็นเขตชื้นนะครับ
ครับผม
จะเป็นเขตล่านะครับแต่เราพยายามยุคประยุกต์ให้มาเป็น ทำต้นปีนะครับถ้าใบเราทันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราทำต้นปีได้หมดครับไม่เกี่ยว ปกติเนี่ยถ้า ถ้าใบไม่ไม่ไม่แตกไม่รัดเนี่ยโอกาสที่เราจะไปทำต้นปีมันก็ไม่ได้มันก็ต้องทำล่ามีฉะนั้นของผมเนี่ยพยายามเรื่องใบผมผมเร็วมากผมเก่งมากเรื่องการทำใบ นะครับเราก็ฝังซอมบี้เข้าไปใส่ปุ๋ยขี้ไก่เข้าไปใส่สูตรเสมอทุกหนึ่งเดือนนะครับ เราจะทำใบเนี่ย เราก็ทำได้เหมือนกับความที่เราต้องการเราอยากได้ใบเราต้องรีบๆทำใบนะครับไม่ใช่ว่า ถึงเวลาแล้วเนี่ยกิ่งก็ยังไม่ตัดอ่าอันนู้นก็ยังไม่ทำอันนี้ก็ไม่ทำอันนี้ไม่ได้ครับ ถ้าเราอยากได้ลูกนะครับถ้าเราอยากได้ลูกเราก็ต้องทำ ใบให้เร็วขึ้นนะครับตอนเนี้ยเดือนนี้ก็เดือนตุลาเนาะเดือนตุลาเนี่ยก็เป็นเดือน อ่าเดือนสุดท้ายของอ่า ฤดูหนาวที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับมิฉะนั้นเนี่ย เดือนเนี้ยเป็นเดือนที่ทุกคนรอคอยว่า ทุเรียนทำทุเรียนมาแล้วจะออกดอกไหมออกยังไงต้นสมบูรณ์ไหม อันเนี้ยช่วงนี้ก็จะเป็นถ้าใครไม่ดูแลต้นดี สิงหากันยามาปีนี้ฝนไม่ชุกมากนะครับก็ดวงดีไปจันทบุรีปกติเนี่ยถ้าฝนชุกมากเนี่ยก็จะเป็นโรคไฟท็อป เยอะมากนะครับปีนี้ก็อากาศถือว่า โอเคนะแต่ผมพูดตามหลักความจริงที่ผมทำทุเรียนมานะครับปีนี้ฝนไม่ชุกนะครับแต่ฝนมีเรื่อยๆ นะครับแต่ไม่ไม่ขาดนะครับถือว่าโอเคสำหรับปีนี้ในการทำทุเรียนนะครับแล้วก็ ทำใบนะเราก็ทำใบได้มาตลอดนะครับ แล้วก็ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบทุกสิบวันนะครับมี อี วี สุดยอดใบแล้วก็ อี วี แล้วก็ ฟาส แต่หลังๆเนี่ยพอมันแตกใบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาฟาสออกไปเรา เวลาเราจะทำใบเราก็ใส่สิบสี่ สิบสี่มานะครับสิบสี่เนี่ย คือสูตรของเรานะครับ อยากได้ใบใหญ่ใบหนาใบเข้มดูฮะโอ้โหนี่นี่ครับดูใบ แต่ละใบเนี่ยจะเห็นเลยฮะว่าใบใหญ่ใบหนาใบกว้าง ถ้าเราทำใบได้กว้างเลยใหญ่นะโอกาสที่ ทุเรียนจะเลี้ยงลูกได้ดีมากนะ โอ้โหดูต้นนี้ฮะอันนี้ต้นนี้ตายไปแล้วนะแปลงใหม่ อันนี้ประมาณสองปี นะครับอันนี้สามปีดูกิ่งเนี้ย นะก็ถือว่ากิ่งก็ยังเยอะเหมือนกันแต่ว่า ลูกน้องตัดของผมมันเยอะมากนะครับเราก็พยายามเวลาเราให้ความรู้กับเกษตรกรเนี่ยเราก็มาให้ความรู้กับ ลูกน้องเราด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่า กิ่งใช้ได้ไหมนะครับขนาดนี้ก็ถือว่าไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ยังมีกิ่งใหญ่เยอะมากนะครับ อันนี้ทุเรียนสามปีครึ่งยังก็ทุเรียนห้าปีเลย
อ่า
นะครับ นะก็ ฝากเกษตรกรแล้วกันเนาะว่าถ้า ทุกคน คิดอยากจะทำทุเรียนอันนี้ที่ก็ไม่ได้สวยมากนะครับผมก็ใช้วิธี มันก็อาจจะไม่ใช่ดินเดิมนะครับอาจจะเป็นดินถมดินเก่าอะไรก็ปั้นปั้นโคนนะครับแล้วเราก็ปลูก มิฉะนั้นเวลาปลูกมือใหม่นะครับควรยกโคกหรือยกล่องนะครับจะดีกว่า ถ้าอยู่ที่ลุ่มที่ต่ำเนี่ยเวลาน้ำท่วมมาเนี่ยโอกาสที่ ทุเรียนจะตายมันก็จะยากขึ้นนะครับถ้าให้น้ำแช่โคลนเนี่ยผมบอกเลยเรียบร้อยแน่นอน
อืม
นะครับมิฉะนั้นเนี่ย ก็ ทำตามที่เราแนะนำนะครับแล้วก็ดูแลไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับไปถึงครบ ครบอะไรครับครบ ให้ครบสามปีครึ่ง นะครับแล้วตัดแต่งกิ่งตลอดเลยนะครับอย่าไปทิ้งถ้าทิ้งปุ๊บเนี่ยโอกาสที่กิ่งเขาจะไม่สวยแล้วเราจะเอาลูกเนี่ยมันเอาไม่ได้ มิฉะนั้นก็ ทำตามนะครับแล้วก็ฉีดชุดเร่งรากกระชากใบทุกสิบวัน
ครับผม
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ฉีดสารแพคโคลงไป นะครับพอสิงหากันยาตามที่ผมพูดเลย นะครับเราก็ลงสารแพคโคลงไปแต่ผมบอกอยากจะบอกกับเกษตรกรสักคำว่า ถ้าทำทุเรียน นะครับ ถ้าไม่มีไม่ได้ทำสาร นะครับโอกาสที่ต้นลูกจะดกทุกต้นก็คงยากเนาะ ผมไม่เห็นด้วยนะครับบอกบอกตรงนะครับแต่เขาทั่วไปเนี่ยเขากลัวกันมากนะครับเรื่องวิธีการทำสารเนี่ย พอเวลาฉีดสารมาแล้วเนี่ยทำให้ทุเรียนเป็นโรคเน่า ต้นตายได้นะครับมิฉะนั้นถ้าเราทำถูกวิธี ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับทำให้ตรงเวลา เหมาะกับเวลาที่เรากำหนดนะครับ กับเวลาอากาศนะครับที่เราต้องการนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็จะตอบสนอง ตามที่เรา เจตนา ที่เราต้องการว่าจะให้มันมีลูกนะครับ สำคัญสุดคือทำแล้วเอาเงินครับ
อื
อย่าทำทิ้งทำฟางเลยนะครับ
ครับผม ก็นี่ครับนี่คือจะให้เห็นบรรยากาศนะครับรอบๆจริงๆอ่ะเราเราไม่ได้หามุมที่ดีที่สุดนะครับมันก็จะเป็นมุมของสวนทั้งหมดเลยนะครับถ้าใครเริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนป๋านะครับดูแลตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มปลูกเห็นวิธีการของป๋าครับจนถึงสามปีครึ่งผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนจะมีต้นทุเรียนที่สมบูรณ์แบบนี้ครับ
ใช่ อ่า
เราไม่ต้องกลัว
อันนี้อันนี้ต้นใหม่นะ
เราไม่ต้องกลัวเรื่องไฟท็อปด้วยนะครับเพราะว่าเรามีซอมบี้ไว้ฝังอยู่แล้ว นี่ครับ นี่ครับ
ก็สวยงามนะครับ
ใบสวยแบบนี้เลยครับลูกค้า
สวยครับ
นะแต่ทีนี้เนี่ย ไม่มีลูกค้าที่บอกว่าเอ๊ะทำสารแล้วใบยัง ใบยังแตกอยู่เลย
อ่าอันนั้นไม่อันนั้นไม่ต้องกังวลนะพอเราฉีด
ทำยังไงดี
ไอ้ใบที่มันฉีดมาเนี่ยสารเวลาฉีดเนี่ยเขาเรียกว่าใบไหล
ครับ
นะครับสารมันยังไม่ได้ครบสี่สิบวันเนี่ยมีโอกาสไหลอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ครับ
แต่ถ้า จะไหลจริงๆเนี่ยสารที่จะไหลจริงๆได้เนี่ยต้องครบ หลังหกสิบวันหรือเก้าสิบวันไปแล้วอันนั้นเขาเรียกสารไหล
อ่าฮะ
แต่ถ้าไหลอย่างเงี้ยไม่
ประมาณสี่สิบวัน
ไม่ไม่ไม่ไหล
ไม่ยังถือว่าไม่ไหล
อ่าเพราะว่าบางทีมันฉีดใบแก่มันก็แตกออกมา
อ๋อ
มันก็มีส่วนมั่งเดี๋ยวพอเราฉีดตัวล็อกกรีน อี วี สี่ สี่ หกไปเนี่ย มันก็จะแคบเล็กเองฮะ
ครับผม
ปลายใบก็จะเล็กอันไหนที่ถ้าเราฉีดแต่เวลาเราฉีดต้องฉีดให้ทั่วนะครับฉีดให้ทั่วทรงพุ่มฉีดนอกฉีดในนะครับโอกาสที่จะใบแตกไม่มี สังเกตได้ง่ายๆของผมทุกแปลงนะครับ ดูฮะ ไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ต้นยังไงก็แล้วแต่นี่ฮะไม่มีแตกเลยครับ เราจะสังเกตได้เนี่ยถ้าแตกมาเนี่ยอย่างเงี้ย ทีแรกก็อาจจะไหลมาอย่างเงี้ยครับพอไหลมาปุ๊บเนี่ยเขาก็แก่นะครับอาจจะไหลสองใบสองใบเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของต้นไม้ต้องเขาต้องมีแตกมั่ง
อืม มันมันต้องมีบ้าง
อ่าตรงนี้บ้างครับถ้าไม่แตกเลยเนี่ยแสดงว่าต้นตายครับ
ครับผม ครับ
มิฉะนั้นเราอย่าไปกังวลเรื่องนี้ครับเราทำ ตามไปเรื่อยๆนะครับเราอย่าเพิ่งไปเปิดตาดอกเพิ่งอะไรมันเพราะว่าฝนยังไม่แรงเนี่ยถ้าไปเปิดตาดอกเนี่ยโอกาสที่จะเป็นใบได้มิฉะนั้นพอเปิดไปแล้วก็จะไปกดใบอีกไม่ใช่เป็นเรื่องเสียตังค์ทั้งนั้น นะครับ
อืม
บางเรื่องเนี่ยเราไม่ควรจะเสียตังค์เราก็ไป รู้ก่อนต้นไม้แล้วก็เสียตังค์อีก
ครับผม
มิฉะนั้นเนี่ย เก็บเงินใส่ไว้ในกระเป๋าดีกว่าเนาะถึงเวลาเราเราทำไปตามเรื่อยๆทำไปตามวิธีจะดีกว่าครับ
ครับผม อ่าฮะช่วงนี้อ่าป๋าแนะนำลูกค้าที่จะทำสารนิดนึงครับผมว่าอ่าใช้อะไรบ้างอ่าเน้นผลิตภัณฑ์ของเราครับ
ช่วงนี้ก็ถ้าภาคเหนือภาคใต้เนี่ยก็สิ้นเดือนนี้เนาะก็เริ่มทำสารได้เลยนะครับแล้วก็
ครับผม
ถึงวันที่สิบห้า ตุลาพฤศจิกาเนาะ
ครับผม
อ่าพฤศจิกา นะครับช่วงเนี้ย ถ้าใครมีโอกาสนะครับก็ต้องเตรียมลงสารตามเรานะครับแล้วก็ ฉีดชุดสะสมอาหาร
ครับผม
อ่าพอถ้าเราใบใบสวยเนี่ย ช่วงที่เราจะทำใบลงสารเนี่ยเราควรจะต้องฉีด ยาล่นขึ้นมาจากสิบวันเป็นเจ็ดวันเหมือนผมฉีดนี่ฮะ ใบก็จะสวยนะครับนี่ฮะใบก็จะสวย
อืม อันนี้ล่นจากสิบปกติสิบวัน
อ่าใช่ต้องล่นครับเนี่ยฮะ
เหลือเจ็ด นี่ครับ
อ่าถ้าเราไม่ล่นนะครับถ้าเราไม่ล่นปุ๊บเนี่ยโอกาสที่ใบเสียได้นะครับใบเนี่ยใบแมลงจะกินอย่างเงี้ย แมลงจะกินอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อ่าเราต้องล่นนะฮะล่นมาให้ได้เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันแล้วฉีดเพราะฉีดเสร็จปุ๊บพอใบเพนะครับภาคใต้นะ เราก็ลงสารได้เลยครับ
ครับผม
ลงสารแพ็คคูณครึ่งกิโลพอครับเนี่ยมุมครึ่งกิโลไม่ต้องเยอะอย่าฉีดเยอะครับฉีดเยอะแล้วต้นโทรม
อืม
เขาเรียกว่าอิงสารโดยธรรมชาติ
ครับ
นะครับขอให้มีลูกดกอย่างเดียว เราไม่ต้องคิดว่าจะออกก่อนคนอื่นแล้วครับถ้าออกก่อนเราไม่มีเพื่อนขาย มิฉะนั้นจะออกตอนไหนก็ได้ทุเรียนตอนนี้ราคาไม่ดิ่งอยู่แล้ว เพราะตอนเนี้ยสมัยเนี้ยทุเรียนเขาไม่ได้ทำ ประเภทว่า เอาแบบต้นปีตอนเนี้ยทุเรียนมีกันทั้งปีอยู่แล้ว มีกันทั้งปีหมายความว่าถ้าจันทบุรีถ้าออกสัก พฤษมีนากับเมษาเนี่ยสองเดือนเนี่ยก็แพงอยู่แล้วนะครับ พฤษภามิถุนาก็ถูกไปหน่อยนึงมิฉะนั้นเราขอเป็นต้นปีก็แล้วกันนะครับทำแค่ว่าคนอื่นเขายังแตกใบอยู่เลยเราใบนิ่งแล้วใบรอแล้ว อย่างเงี้ยเราก็ได้เปรียบมาหนึ่งเก้า
อ่า
นะครับแล้วก็ไม่ควรจะใส่สารเยอะจนเกินไป นะครับทำแบบนี้ให้ถูกวิธีดีกว่าครับ นะก็ทำตามนั้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็พอครบเจ็ดวันนะครับ พอเราฉีดสารเสร็จแล้วก็ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ลงไปเพื่อให้เร่ง ในกระบวนการในเอาลงท้องกิ่ง นะครับลดไนโตรเจนนะครับแปดยี่สี่เข้าไปพอครบ ยี่สิบวันเราก็ใส่ปุ๋ยเร่งแปดยี่สี่อีกรอบนึง
ครับผม
นะครับ พอครบหนึ่งเดือนก็ใส่อีกรอบนึงผมคิดว่าใส่แปดยี่สี่ไม่เกินสามรอบตอนนั้นก็ขึ้นลูกแล้วนะครับ
ครับผม
มิฉะนั้นทำตามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ส่วน ล็อกกรีน อี วี สี่ ยี่สิบหก เราฉีดทุกสิบวันหลังจากนั้น
ครับผม
อาจเจ็ดวันแรกอาจจะฉีดก่อนก็ได้ครับลงสารเสร็จแล้วเราอาจจะฉีด ลงสารพอครบเจ็ดวันเราฉีดตัวสะสมอาหารได้เลยล็อกกรีน อี วี สี่ ยี่สี่ได้เลยครับก็ยาลายาฆ่าแมลงปกติเลย นะครับอันนี้ผมก็ ของผมเนี่ยก็จะใส่คาร์เบนมั่งแมงโกเซฟมั่งมันก็เป็นเรื่องปกติครับเราอาจจะสลับเชื้อรามั่งก็ได้ นะครับหรือจะสลับตัว ที่มันไม่ใช่ ยาฆ่าแมลงอาจจะเป็น โอเมโทเอตหรือ ฟิฟอนิลอะไรเงี้ยสลับกันก็ได้ฮะอันนี้ไม่เป็นไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับผม
ให้ใบเราสวยขึ้นแค่นั้นเองครับ ฮะก็อยากแจ้งเกษตรกรนะทำตามเรานะครับ
ครับผม
ฮะง่ายๆครับอยาก
อ่า
มีตังสามปี ผมบอกเลยคุ้มมากเลยทำทุเรียนสามปีสามปีครึ่งมีลูกเนี่ย
อ่าก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับสามปีสามปีครึ่งครับ
ครับ ใช่
ทุเรียนป๋าพร้อมเอาลูกแล้วนะครับลูกค้าป๋าครับอ่าก็เดี๋ยวเราจะลงอ่ากับลงไลฟ์คลิปละครับผมก็อยากจะฝากป๋านิดนึงครับว่าอ่าชุดทำสารของเรามีอะไรบ้างนะครับป๋า
ใช่ อ่าก็สารแพคโคบิวโซน
ครับผม
อ่าครึ่งกิโลต่อน้ำสองร้อยลิตร
ครับผม
อีเวสามร้อยยาจะใบสามสี่ซีซี
ครับผม ครับผม
นะครับแค่นี้ฮะฉีดนอกฉีดในให้โรคทรงพุ่มนะครับ
โอเค
แค่นี้เองแล้วก็พอครบเจ็ดวันเราก็ลงชุดสะสมอาหารไปได้เลย ฉีดสารเสร็จใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ได้เลยครับไม่ต้องรอ
อ่าโอเคครับ
หรือจะใส่ก่อนล่วงหน้าสักหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ก็ดี
ครับผม
นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร
ครับผมนี่แหละครับลูกค้าที่ดูผ่าน YouTube นะครับอันนี้คลิปนี้มีแค่เฉพาะใน YouTube นะครับใน Facebook ไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป๋ากับเจ๊ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่เคสนี้เคสนี้ก็เคสที่มีสาระนะครับ
ครับผม
บางทีเคสที่ไม่มีสาระก็เราก็ทำให้เห็นว่าเออควรจะต้องทำอย่างนี้นะทำตามเรามานะ
ครับผม
เออก็ให้ดูเหมือนกันให้ดูแต่ถ้าจะจับใจความนะครับผมว่า ลูกค้าอยู่ใกล้หรือไกลแล้วแต่เข้ามาฟังสัมมนาเนาะ
ครับผม
ก็จะได้ความรู้เยอะมากกว่านี้เยอะนะครับ
อ่าได้ครับผม
ถ้าคิดว่าเราจะทำสวนทุเรียนนะครับเราก็ต้องมีความรู้
ครับผม
นะครับถ้าเรามีความรู้แล้วเราไปทำลองผิดลองถูกก็เหนื่อย เสียตังค์ด้วยนะครับ
โอเคครับผม
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับป๋าเจ๊เหมียวผมพี่หนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ